เก่งพนักงานรักษาความปลอดภัยอายุ สามสิบ ปีทำงานกะดึกที่อาคารเก่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในย่านที่เงียบสงัดอันแสนห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองทุกคืนเขาจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่ง ผิดปกติเกิดขึ้นแต่คืนนี้ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม เมื่อเก่งนั่งดูภาพจากจอคอมพิวเตอร์ในห้องควบคุมกล้องเขาก็สะดุดตากับภาพที่ปรากฏบนกล้องตัวหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ทางเดินชั้นล่างของอาคารนั้นภาพที่ปรากฏบนจอคอมพิวเตอร์เป็นทางเดินที่มืดสนิทไม่มีแสงสว่างยกเว้นแสงจากหลอดไฟที่บูดเบี้ยวไฟกระพริบเป็นระยะระยะแต่ที่แปลกก็คือมีคนเดินอยู่ในทางเดินนั้นแม้ในเวลานี้ จะไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย เก่งขมวดคิ้วขึ้นมาเขาพยายามมองดูให้ชัดขึ้นภาพที่ปรากฏค่อยๆเคลื่อนที่ไปในทางเดินมันดูเหมือน จะเป็นเงาของคนคนหนึ่งที่สวมเสื้อคลุมสีดำท่าทางของมันสงบนิ่งและดูเหมือนนอจะไม่รีบร้อนแม้จะไม่มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาแต่เขาก็สามารถเห็นมันชัดเจนในกล้องเขานั่งนิ่งอยู่นานก่อน จะตัดสินใจขยับเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มซูมเข้าไปดูใกล้ๆแปลกจริงๆเขาพึมพำกับตัวเอง เก่งยกมือปาดเหงื่อที่ซอกคอเขารู้ดีว่าตึกนี้ มีประวัติการใช้งานที่ยาวนานมีหลายชั้น ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในเวลากลางคืนแต่นั่นก็เป็นแค่เรื่องเล่าจากปากต่อปากเขาไม่เคยสนใจเรื่องพวกนั้นจนกระทั่งวันนี้ เขาตัดสินใจที่จะไปตรวจสอบสถานที่นั้นด้วยตัวเองเขาปิดคอมพิวเตอร์ และยกปืนพกที่มีติดตัวขึ้นมาเดินไปที่ลิฟต์และกดปุ่มลงไปยังชั้นล่างแม้ใจจะไม่ค่อยสงบแต่เขาก็ยังคงสงสัยอยู่ว่ามันจะมีอะไรอยู่ที่นั่น เมื่อเก่งเดินออกจากลิฟต์เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นดังแผ่ว ในความมืดทุกอย่างเงียบจนเกินไปเสียงหายใจของเขาดังขึ้นในหูเขาเองเขาเดินไปตามทางเดินที่กล้องจับภาพนั้นแต่ก็ไม่พบสิ่งใดนอกจากเงาของแสงไฟที่กระทบกับผนัง คงแค่ความผิดพลาดของกล้องเก่งพยายามบอกตัวเองแต่ใจลึกๆเขารู้ดีว่าไม่ใช่ เขาหันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด และความเงียบเขาเดินกลับไปที่ห้องควบคุมกล้องอย่างช้าๆทันทีที่เขากลับมาถึงและนั่งลงที่เดิมกล้องตัวเดิม ในทางเดินชั้นล่างก็ยังคงจับภาพของคนในเงามืดที่เดินไปมาแม้ว่าเขาจะเห็นด้วยตาตัวเองว่ามันไม่มีใครที่นั่นก็ตาม เก่งนั่งนิ่งรู้สึกถึงอาการหนาวเย็นที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและในใจลึกๆเขารู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวในที่แห่งนี้ คืนถัดมาเก่งกลับมาทำงานตามปกติเขายังคงรู้สึกค้างคาใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานแม้จะคิดว่ามันอาจเป็นแค่ความผิดพลาดของกล้องหรือแสงเงาที่เล่นตลกแต่ในใจลึกๆเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลคืนนั้นจึงดูเหมือนจะเป็นคืนที่เขาหวาดกลัวอย่างเงียบๆโดยไม่สามารถบอกใครได้ เมื่อเขามาถึงห้องควบคุมกล้องเก่งกดปุ่มดูภาพจากกล้องวงจรปิดและพบว่า กล้องตัวเดิมยังคงจับภาพของสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเงาของคนในทางเดินชั้นล่างอีกครั้งแม้จะมีความมืดแต่ภาพของเงาคนยังคงเดินไปตามทางเดินราวกับมันมีชีวิต นี่มันอะไรกันแน่เก่งพึมพำอย่างไม่สบายใจเขาพยายามปัดความคิดที่ว่ามันอาจจะเป็นวิญญาณออกไปจากสมองแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถหาคำอธิบายที่ดีให้กับสิ่งที่เห็นได้ เขาตัดสินใจจะไปตรวจสอบด้วยตนเองอีกครั้งเขาลุกจากเก้าอี้และเดินไปที่ลิฟต์หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าวเมื่อเขากดปุ่มลงไปที่ชั้นล่างความรู้สึกกลัวที่เก่งพยายามจะระงับกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่สามารถควบคุม เมื่อถึงชั้นล่างเขาเดินออกจากลิฟต์และพบกับทางเดินที่มืดมิดเช่นเคยเงียบสนิทจนเกือบได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองดังขึ้นทุกก้าวที่เขาก้าวไปสะท้อนเสียงรองเท้ากระทบพื้นในความมืดที่แสนวังเวง ไม่มีใครอยู่ที่นี่เก่งพูดเบาๆเพื่อให้ตัวเองมั่นใจแต่ทว่าเมื่อเขาหันไปตามทิศทางที่กล้องจับภาพเขาก็เห็นบางอย่างที่ไม่คาดคิด มันเป็นแค่เงาเลือนรางแต่ดูเหมือนจะมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในมุมมืดที่เขามองไม่เห็นสิ่งนั้นค่อยๆเคลื่อนที่จากมุมมืดไปยังทางเดินราวกับว่ามันรับรู้การมีอยู่ของเขาเก่งรู้สึกขนลุกไปทั้งร่างแต่เขายังคงพยายามจะเชื่อว่าเป็นแค่เงาของสิ่งที่เขาคิดไปเอง แต่แล้วมันก็เกิดขึ้นกล้องตัวนั้นจับภาพของบางสิ่งที่เคลื่อนเข้ามาใกล้และภาพที่เก่งเห็นบนจอคอมพิวเตอร์ไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเห็นในความเป็นจริง มันมีเงามืดบางอย่างที่เหมือนจะค่อยๆลอยเข้ามาจากมุมมืด ในทางเดินนั้นใบหน้าเลือนรางของมันไม่ชัดเจน แต่เก่งสามารถเห็นดวงตาที่ปรากฏขึ้นเพียงครู่หนึ่ง ดวงตาที่มองมาเหมือนมันรู้ว่าเขากำลังมองมันอยู่ ไม่นะนี่มันอะไรเก่งสบตากับภาพในกล้องก่อนจะหันไปมองทางเดินนั้นอีกครั้งเขาไม่เห็นสิ่งใดที่อยู่ตรงนั้นเลย แต่เสียงที่เขาได้ยินตอนนี้กลับทำให้เขาตกใจมากยิ่งขึ้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนที่เริ่มดังขึ้นมาจากความมืดที่ปลายทางเดิน มันเหมือนกับเสียงที่ค่อยๆเข้ามาใกล้และชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเสียงฝีเท้าดังใกล้ขึ้นทุกขณะเก่งรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่แทบไม่สามารถขยับไปไหนได้ ในที่สุดเขาก็รวบรวมความกล้าหันกลับไปมองทิศทางเสียงนั้นและไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่เงาก็ไม่มีเขาจึงยืนอยู่ในความมืดจนกระทั่งเสียงฝีเท้าค่อยๆหายไป กลับมาที่ห้องควบคุมกล้องเขาตรวจดูอีกครั้งและพบว่ากล้องตัวเดิมนั้นไม่จับภาพเงาคนนั้นแล้วแต่ภาพที่ปรากฏกลับเป็นแค่ความว่างเปล่า มันต้องมีคำอธิบายอะไรสักอย่างเก่งพยายามหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแต่ในใจลึกๆเขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญนั้น อาจจะไม่ใช่แค่ความผิดพลาดของกล้องหรือการเล่นตลกของแสงและเงา มีบางอย่างในอาคารนี้ที่เขาไม่สามารถอธิบายได้และสิ่งนั้นกำลังตามหาเขา คืนที่สามเก่งกลับมาทำงานอีกครั้งดึกมากแล้ว อากาศเย็นสบายและเงียบสงัดเหมือนเช่นเคยแต่ภายในจิตใจของเขากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความวิตกกังวลที่ไม่สามารถขับไล่ไปได้เขานั่งลงที่โต๊ะควบคุมกล้องและเริ่มต้นการตรวจสอบประจำคืนแต่ในขณะที่เขากำลังหมุนเมาส์เพื่อดูภาพจากกล้องตัวต่างๆจู่ๆภาพจากกล้องตัวเดิมก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ มันเหมือนเดิมทุกอย่างทางเดินมืดสนิทไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงลมหายใจของเขาเองแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เก่งกังวลใจเท่านั้นเมื่อเขาเริ่มมองไปที่ภาพจากกล้องตัวเงาคนที่เคยเดินไปมาในคืนก่อนหน้านี้ตอนนี้มันเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้นอย่างน่ากลัวเงาของมันไม่ใช่แค่เดินไปมาเหมือนก่อนแล้ว แต่มันเริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วจนเก่งแทบตามไม่ทัน เขาเลื่อนภาพเข้าไปใกล้เพื่อดูรายละเอียดแต่เงานั้นกลับไม่ยอมหยุดมันเคลื่อนที่จากมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งในความมืดอย่างรวดเร็วและราวกับรู้ว่าเก่งกำลังจ้องมองมันอยู่มันหยุดนิ่งที่ปลายทางเดินและหันหน้ามาทางกล้อง ไม่นะเก่งกระซิบเบาๆเขารู้สึกขนลุกตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าดวงตาของมันปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนดวงตาที่ไม่ใช่ของมนุษย์มันเหมือนกับดวงตาที่ถูกสะท้อนออกจากความมืด เขารู้สึกเหมือนกับว่าเงานั้นสามารถมองเห็นเขาผ่านกล้องได้เขารีบลุกขึ้นและเดินไปที่ลิฟต์แต่เมื่อเขาออกจากห้องควบคุมกล้องและยืนอยู่ที่ลิฟต์เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้งเสียงนั้น เริ่มชัดเจนและดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นขึ้นราวกับสิ่งนั้นกำลังเดินมาหาเขา เก่งหันไปมองทางเดินชั้นล่างอีกครั้งและในความมืดเขาก็เห็นมันแล้ว เงาเคลื่อนที่เร็วขึ้นอย่างไม่ธรรมดาไม่มีแสงไฟจากหลอดไฟที่สามารถทำให้เห็นมันชัดเจนได้แต่การเคลื่อนไหวของมันก็สื่อสารได้ถึงความน่ากลัวที่ยากจะบรรยาย มันไม่ใช่แค่เงาเก่งพูดกับตัวเองอย่างไม่เชื่อสายตาเขาวิ่งไปตามทางเดินไปหามัน แต่เมื่อเขามาถึงจุดที่เขาคิดว่าจะเจอเงานั้นกลับไม่เห็นสิ่งใดแม้แต่ร่างของมัน กลับขึ้นไปที่ห้องควบคุมอีกครั้งเขามองหน้าจออีกครั้งและครั้งนี้ก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังภาพที่ปรากฏในกล้องยังคงเป็นเงาของคนที่วิ่งอย่างรวดเร็วในทางเดินท่ามกลางความมืดแต่ครั้งนี้ มันไม่ได้เดินตามทางเดินปกติมันกลับเข้ามาใกล้กล้องมากขึ้นจนเก่งเริ่มเห็นรูปทรงของมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆไม่นะ อย่ามาทำแบบนี้เก่งยืนเหม่อลอยเขารู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วตัว ภาพจากกล้องนั้นกำลังบันทึกเงานั้นเข้ามาใกล้จนเกือบถึงหน้ากล้องแต่มันก็หยุดทันทีที่เก่งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเย็นเยือกมองมาที่เขาดวงตาที่เขามองเห็นผ่านกล้องไม่ใช่แค่ดวงตาธรรมดาแต่มันคือดวงตาของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเหมือนกับการมองผ่านกระจกมืดที่สะท้อนเงาของเขาเองแต่มีบางอย่างที่มันกำลังค่อยๆเคลื่อนเข้ามาในมุมที่เขากำลังยืนอยู่ เก่งรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบเข้ามาใกล้เขาหันไปมองด้านหลังและก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่ภาพจากกล้องยังคงจับการเคลื่อนไหวของเงานั้นได้อย่างชัดเจน เขาเริ่มรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้าแต่มันคือบางสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ และมันกำลังจับตาเขา คืนที่สี่มาเยือนแล้วและเก่งรู้สึกถึงความอึดอัดในอากาศรอบตัวมันเหมือนกับว่าอาคารนี้ไม่เคยเงียบสงบอีกต่อไปเสียงกระทบของรองเท้าของเขาดังลั่นในความเงียบเดินผ่านทางเดินที่เคยเต็มไปด้วยเสียงคึกคักในเวลากลางวันแต่ตอนนี้ทุกอย่างเงียบและมืดมิดจนเหมือนจะดูดกลืนทุกสิ่ง เก่งกดลิฟต์ลงไปชั้นล่างอีกครั้งเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่คอยตามเขาอยู่บางสิ่งที่เขายังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรกันแน่ราวกับว่าอาคารนี้เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่ยอมให้เขาไปจากมันได้ ในห้องควบคุมกล้องตอนกลางวันทุกอย่างดูปกติแต่พอถึงเวลานี้ เมื่อทุกอย่างตกอยู่ในความมืดก็กลับมีบางสิ่งที่เก่ง ไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าเป็นภาพหลอนหรือจริง เขานั่งลงที่โต๊ะควบคุมและตรวจสอบกล้องอีกครั้งขณะที่จอภาพค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพจากกล้องตัวเดิมที่เขากังวลใจมันเริ่มต้นด้วยภาพมุมมืดของทางเดินที่ว่างเปล่าเสียงฝีเท้าเบาๆที่ดังออกมาจากลำโพงทำให้เก่งเงียบเขาสังเกตเห็นเงาคนที่เริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆจากมุมมืดราวกับมันพยายามแอบดูอะไรบางอย่าง อีกแล้วเก่งกระซิบกับตัวเองแต่ครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขากลัวมากขึ้น เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาเสียงฝีเท้าดังราวกับมีคนเดินอยู่ตรงหน้าของเขาเขาหันไปมองตามทางเดินในห้องควบคุมแต่กลับไม่เห็นอะไร ใครอยู่ที่นี่เก่งตะโกนขึ้นอย่างหวาดกลัว ไม่มีเสียงตอบกลับนอกจากเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นเรื่อยๆแต่ในขณะที่เก่งหันกลับไปมองจอภาพเขาก็เห็นสิ่งที่น่าสยดสยอง เงาของคนที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วออกจากมุมมืด และมันไม่ได้อยู่ห่างจากกล้องเหมือนเมื่อก่อนมันเข้ามาใกล้จนเกือบถึงกล้องในทางเดินนั้น แล้วมันก็หยุด ภาพจากกล้องไม่ได้จับภาพของร่างกายใดๆแต่มันจับภาพเงาที่ราวกับมีกลิ่นอายของความตายลอยอยู่ท่ามกลางความมืดร่างของมันไม่ใช่ของคนธรรมดาแต่มันเหมือนกับเงาของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ดวงตาสีดำมืดปรากฏออกมาจากความมืดจนน่ากลัวเกินกว่าที่เก่ง จะสามารถมองไหว เสียงฝีเท้าที่เขาได้ยินนั้น ไม่ใช่แค่เสียงของคนเดินมันเป็นเสียงที่น่ากลัวเสียงเหมือนกับบางสิ่งที่พยายามจะเข้ามาใกล้เขา เขาหันไปมองทางเดินที่มืดสนิทแม้แต่เงาของตัวเขาเองยังยากที่จะมองเห็นแต่สิ่งที่เขาได้ยินนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อย่ามาทำแบบนี้เก่งตะโกนออกไปอีกครั้งเขากระตุกแขนเสื้อของตัวเองและพยายามควบคุมการหายใจแต่ความกลัวมันทำให้มือเขาสั่น ในจอภาพเงานั้นไม่ยอมหยุดมันเคลื่อนเข้ามาใกล้กล้องและราวกับว่ามันรู้ว่ากำลังจะได้พบกับเก่งมันเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วขึ้นท่าทางของมันเหมือนกับตาลอยมากกว่าเดินมันไม่เหมือนกับสิ่งที่มีชีวิต เมื่อมันเข้าใกล้กล้องมากขึ้นมันก็ปรากฏตัวชัดเจนขึ้นเรื่อยๆและแล้วเก่งก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เย็นเยือกสัมผัสที่หลังของเขาเขาหันไปมองทันที และก็เห็นเงาดำๆลอยผ่านตัวเขาไปราวกับมันมาจากมิติที่แตกต่างจากเขา ไม่เก่งพึมพำกับตัวเองแต่เสียงฝีเท้ากลับดังขึ้นเรื่อยๆใกล้เข้ามาจนเก่งเริ่มทนไม่ไหวเขาพยายามวิ่งออกจากห้องควบคุมไปยังทางเดินด้านนอก เสียงฝีเท้ายังคงติดตามเขาไปไม่ห่างราวกับมันรู้ว่าเขากำลังหนี และในที่สุดเสียงนั้นก็ดังขึ้นถึงจุดที่เก่ง แทบจะไม่สามารถยืนได้อีกต่อไปเสียงฝีเท้า ที่ไม่ได้มาจากร่างกายของมนุษย์แต่มันคือเสียง ที่กำลังติดตามเขามันกำลังมองหาจังหวะที่จะพุ่งเข้าหาเขา เก่งวิ่งตะกายไปตามทางเดินที่มืดมิดเสียงฝีเท้าดังกระหึ่มตามหลังเขาราวกับมีบางสิ่ง ที่ไม่ใช่มนุษย์ กำลังไล่ล่าเขาเสียงนั้นไม่ยอมหยุดแม้ว่า เขาจะพยายามวิ่งเร็วแค่ไหนมันก็ยังคงตามมาไม่ห่าง เขาเลี้ยวไปตามมุมทางเดินที่คุ้นเคยแต่ความรู้สึกเหมือนเขากำลังติดอยู่ในวงเวียนที่ไม่รู้จักมันเหมือนกับว่าอาคารนี้ไม่ยอมให้เขาออกไปได้ง่ายๆเสียงฝีเท้าดังขึ้นทุกขณะขึ้นมาใกล้จนเกือบได้ยินลมหายใจที่เย็นเยียบของมัน ทำไมมันยังตามมาเก่งหันไปมองหลังและเห็นเงาที่เคลื่อนไหวจากมุมมืดดวงตาของมันที่ดูราวกับกำลังจับจ้องเขาและมันไม่แสดงความเมตตาใดๆเลย เมื่อเก่งหันหน้าไปข้างหน้าเขาก็พบว่า ไม่มีทางออกเขาอยู่ท่ามกลางทางเดินที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดความกลัวก็พุ่งเข้ามาหาเขาจนเก่งรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังถูกความเหนื่อยล้าท่วมท้น เขาหยุดวิ่งหอบหายใจหนักร่างกายเหน็ดเหนื่อย จนเกือบล้มพับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เริ่มแผ่กระจายจากทุกทิศทางความมืดในอาคารนี้เริ่มลึกขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัว แล้วมันก็เกิดขึ้น เงานั้นปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาร่างของมันลอยอยู่ท่ามกลางความมืดมันสูงใหญ่ และดูเหมือน จะมีความมืดที่หนาแน่นล้อมรอบร่างกายของมันดูไม่ชัดเจน แต่ที่ชัดเจนคือดวงตาสีดำที่สะท้อนแสงจากทางเดินดวงตาที่เหมือนจะเห็นทะลุเข้ามาในจิตใจของเขา คุณเก่งพึมพำเสียงสั่น เงานั้นค่อยๆเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ช้าๆมันเหมือนกับไม่รีบร้อน แต่การเคลื่อนไหวของมันก็เต็มไปด้วยความดุดันเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระหึ่ม ที่ทำให้เก่งรู้สึกว่าผนังของทางเดินกำลังจะพังทลายลง คุณคือใครเก่งถามเสียงสั่นแม้ว่าจะรู้ดีว่าเขาคงไม่ได้รับคำตอบจากมัน เงานั้นยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้มที่เก่งไม่สามารถอธิบายได้มันคือรอยยิ้มที่น่ากลัวไม่มีความรู้สึกมนุษย์อยู่ในนั้น แล้วมันก็เริ่มพูด มันไม่ใช่แค่ความผิดปกติที่เธอเห็น มันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น เก่งรู้สึกขนลุกไปทั้งร่างกายเขาไม่เข้าใจว่าเงานี้พูดถึงอะไรแต่คำพูดนั้น ดังก้องอยู่ในหูเขาเหมือนเสียงก้องจากหุบเหวลึก คุณไม่สามารถหนีไปไหนได้ เงานั้นกล่าวต่อ ที่นี่ไม่ใช่แค่ตึกเก่าๆ แต่มันมีบางสิ่งที่คุณยังไม่เข้าใจมันอยู่ที่นี่ และมันต้องการสิ่งบางอย่างจากคุณ เก่งพยายามตั้งสติเขาตั้งใจที่จะถามมันว่า สิ่งนั้นคืออะไรแต่มันกลับยิ้มอีกครั้ง และยกมือขึ้นมาเหมือนจะทำท่าทางบางอย่างร่างของมันเริ่มสั่นสะท้านและหลอมรวมไปกับความมืด ก่อนที่เขาจะทันได้ถามอะไรต่อไปเขาก็รู้สึกถึงมือเย็นๆที่จับเขาไว้แน่น และแรงจนเขาไม่สามารถขยับตัวได้ ความมืดเริ่มกลืนกินทุกสิ่งจนเก่งแทบไม่สามารถเห็นอะไรอีกเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกลงไปในความว่างเปล่าเสียงกระหึ่มของมันดังขึ้นในหัวใจของเขาเสียงนั้นไม่หยุดไม่เคยหยุด เขาถูกดึงเข้าไปในความมืด แล้วทันใดนั้นเก่งก็ได้ยินเสียงที่แตกต่างออกไปเสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ที่กำลังเดินเข้ามาจากมุมมืดทันทีที่เขาหันกลับไป เขาเห็นมันแล้ว คนเหล่านั้นก็มีดวงตาสีดำและเงาร่างคล้ายๆกับเงานั้นทุกประการพวกมันยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่เหมือนมนุษย์ ยินดีต้อนรับเข้ามาอยู่ในที่ของเรา และเก่งก็รู้ว่าเขาคือส่วนหนึ่งของอาคารนี้ตลอดไป